แล้วแม่สิข้ามแม่ไปตรวจอยู่พุ่นเลยโลดเพิ่นว่า คิดในใจกูไปโรงหมอหนองคายสองก็ได้หนองคายหนึ่งเพราะว่าคนหลายนะหนองคายสองมัน มันเฮ็ดใหม่อีกแต่กี้มันเก่า
อืม
มีบำบัดนี่พร้อม
เอ้ยดีท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเจ้า มาอุดร ใจกลางเมือง รถกำลังติดนี่นะจ๊ะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ารถอยู่อุดรมันติดแบบใด นี่ล่ะช่วงนี้ช่วงคนกำลังเลิกล่าเลิกการ เนาะ เด็กน้อยนักเรียนก็กำลังเลิกโรงเรียน รถจะติด แนวใดก็เบิ่งเอาเนาะ อ่าให้ชมเบิ่ง เพราะว่าในช่วงนี้เมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนนั่น ในช่วงสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า หั่น แถวนี้ถือว่าบ่มีรถแล้วปานบ้านห้าง นักเรียนก็บ่ได้เข้าโรงเรียน อันน่ะพนักงานข้าราชการก็ อันน่ะ work from home เฮ็ดเวียกอยู่บ้านหมดเนาะบัดนี้มาเพิ่นแล้วมีการผ่อนผันหลายเนาะ เมื่อมีการผ่อนผันหลายแล้วมันก็นักเรียนก็ต้องได้เข้าโรงเรียนบ่ได้ออนไลน์แล้ว พนักงานข้าราชการก็ บ่มีอัน work from home แล้วมาเฮ็ดการอยู่ห้องล่าห้องการ ของตัวเองไปแล้วบัดนี้นะนะ ไปเบิ่งนำกันว่า นั้น นั้น มันสิมีรถติดหลายปานใด อยู่แถวถนนเพราะว่าถนนนี่เป็นถนนที่ว่ารถติดตลอด ช่วงยาม เที่ยงกับช่วงยาม บ่ายๆแก่ๆตอนนี้แหละ สามสี่โมงนี่แหละ ตอนนี้คือสิยังบ่ปานใดเพราะว่ามันบ่ฮอดสี่โมง เนาะถ้าเป็นตอนสี่โมงหั่นโหเหลืออีกบ่พุ่นล่ะเนาะ นี่ ชมเบิ่งไปเนาะ อันนี้อยู่ใจกลางเมือง อุดรเนาะจังหวัดอุดรธานี ประเทศไทย แม่นการสัญจร อยู่ถนน นี่นะถนนนี่ยัง ส่วนนี้มันสี่แยกนี่ถนนมักแข้งเนาะแต่ว่าถนน ถนนสีสุกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าแล่นอยู่นี่นะครับแล่นรถแล่นนี่เป็นถนนสีสุก ซึ่งเป็นถนนที่ว่า มีรถแล่นหลวงหลายภายมากเนาะ ในเวลาโมงราชการก็คือเวลานักเรียน โรงเรียนเพราะว่าแถวนี้แถวซ้ายแถวขวานี่แม่น ห้องการรัฐบ่ได้นี่มันศาลเนาะ สำนักงานอัยการจังหวัดเนาะแล้วก็ ขวามืออยู่ซ้ายมือแม่นโรงเรียนวิทยาลัยเนาะ วิทยาลัย เนาะ นี่ ซ้ายมือโรงเรียนวิทยาลัย โรงเรียนอุดร พาณิชย์เนาะ และอันนี้
เข้าไปเข้าไป
กรม ปศุสัตว์เนาะเบื้องขวามือสำนักงานปศุสัตว์ อุดรเนาะ นี่นะ หรืออันอยู่ซ้ายมือเป็นกรมอิหยังทรัพย์สินที่ดิน เนาะ ถือว่าเป็นสำนักงานรัฐแล้วก็นั่นบ่นั่นนี่ สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบขวามือนี่นะ ซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนนี่นะ หรือว่ารถจอดอยู่นี่แม่นจอด เนาะจอดไว้หับ มาหับมาอย่าง เป็นสำนักงาน เนาะคดีอุดรเนาะ ปกครองอุดรอันนี้เป็นโรงเรียนหรือว่าจอด แม่นรถแล้วจอดเพื่อมาหับนักเรียนบ่เล่นพ่อแม่ประชาชน เนาะ โรงเรียนมันอยู่พี่แต่ว่ารถให้มันจอดยาวเป็น สองสามร้อย เมตร โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีนี่นะซ้ายมือนี่นะ เนาะ นี่ โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีเนาะ อุดรธานี ซ้ายมืออนุบาลแล้วต่อมาก็ไปโรงเรียนอีกโรงเรียนอันนี้อย่างบุละ เจ้าก็ยังบ่ได้อ่านสิอ่านให้ซื่อๆแต่เขาเจ้าบ่ฮู้ ขวามือนี่รถอัน บ่อนจอดรถอันสองแถวเนาะเบอร์เก้าเบอร์สิบห้าเบอร์หยัง เพื่อมารับเอานักเรียนพร้อมเนาะเพื่อว่าเมื่อ บ้านพระเจ้าหั่นแหละ เนาะนี่อันอยู่ซ้ายมือนี่โรงเรียนนี่หยัง โรงเรียนสตรีอิหยังนี่แหละขวามือวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรขวามือนะล้วนแล้วแต่มันเป็นโรงเรียนเบิดซั่นน่ะดีแต่ว่ามันยังบ่ฮอดตอนเขาเจ้าเลิก โรงเรียน ตอนนี้สามโมงครึ่งเขาเจ้าเลิกสี่โมง เนาะ อ่าน เดี๋ยวต่อไปก็แม่นสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุดร แถวนี้ถนนโพสีกับถนน เนาะมีสุขนี่ ล้วนแล้วแต่เป็น ที่ตั้งของ กระทรวงศึกษาที่ตั้งของโยธาที่ตั้งของศาล อัยการศาลที่ตั้งของ เนาะศาลศาลปกครอง เยาวชนว่าอย่างนี้แหละ เนาะมีฮอดอัน อันตำรวจภูธร มีฮอดคุกเนาะ คุกนั่นแหละคุก เนาะอ่า มันอยู่นี่เบิดสิเว้าเรื่องราวนี่ ค่อยว่ามันมีรถ ติดอยู่ตลอดเวลานะท่านผู้ชมเนาะ รถมันก็บักหลายหลวงหลายไผมาก ซ้ายมือหนึ่งที่ดินผังเมืองบ่ ขวามือนี่นะแม่นวิทยาลัย อันน่ะอิหยัง ลืมอยู่ละ อาชีวศึกษานี่แหละเนาะ ไปเบิ่งไปตรงไปเด้อคันตรงไปนี่จะแม่น โรงพยาบาลอุดรเนาะโรงพยาบาลถือว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดในจังหวัด อุดรนี้เนาะ โรงพยาบาลอุดรตรงไปซื้อไปนี่เด้อ เขาเจ้าก็สิบ่ไปซื้ออันนี้ เขาเจ้าก็สิเลี้ยวซ้ายเนาะ นี่ เดี๋ยวสิเลี้ยวซ้าย ซื้อไปไปโรงพยาบาลอุดร เนาะ ไปซื้อตอนนี้ อยู่ในอันเนี้ย
โอ้สิไปยิบอันนั้น เวียเวียห้านนายยิบไหน
นายเด้อ
อันจะบอกไปนะ
เออ ตอนนี้อยู่ในสนามอยู่ในเขาเจ้ากำลังซ่อมแปลงห้องระบายน้ำและทางยางเนาะ ไม่เพื่อว่าให้มันมีการระบายน้ำ เนาะสะดวกสบายแล้วก็สิเฮ็ดทางยางให้มัน ให้มันบ่ให้มันบ่แตกบ่แหงให้มันเพียงให้มันย่างได้สะดวกสบายว่าซั่นต่อไปเนาะ อ่า นี่ ซ้ายมือนี่ห้านแหนมเนือง อันนะวีทีเมืองอุดรถือว่า โด่งดังที่สุดและห้านแหนมเนืองตัวนี้นะ เนาะ อ่าเขาเจ้าสิยุติตัวนี้ก่อนเนาะ